เมื่อเราวางแล้วก็โทนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เราไปดูกันเลย Let's go เอาเลยครับผมสวัสดีนะครับ มาอยู่กับช่องมุยีราฟนะครับ Mafyeru นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนแต่งรูปแบบโทนแบบว่า โทนคาเฟ่นะครับ ช่วงนี้เขาฮิต ไปคาเฟ่กันบ่อยมากเลยนะครับ ผมก็เอาโทนคาเฟ่มาแจกนะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะไปเอารูปกันก่อนนะครับผม มาสอนกันตั้งแต่การเอาโทนเข้าใน Lightroom กันเลยนะครับผม ตั้งแต่ การโหลดเลยครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จะแจก โทนเนี่ยเอาไว้ใน Drive นะครับของ Google นะครับผม ก็จะแจกลิงก์ให้เลยนะครับ เรียกได้ว่าสะดวกนะครับ และก็ให้เราเนี่ยโหลดมานะครับ สมมุติว่าผมจะโหลดอันนี้เนี่ย อันแรก กดนี่ครับ กดที่จุด3จุดนะครับ อันนี้ผมก็จะเป็นโทนคาเฟ่นะครับผม แล้วก็ กดที่ดาวน์โหลดนะครับ นี่มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้เราเลยนะครับ แล้วก็เราก็รอนะครับ นี่พอมันขึ้นดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เปิดไปที่ Lightroom นะครับผม อันนี้เป็น ผมขอเพิ่มในส่วนของ นี่ครับผมก็จะสร้าง ไอ อัลบั้มไว้แล้วนะครับ เพื่อให้สะดวกและง่ายนะครับ กดไปที่บวกนะครับผม แล้วก็กดไปที่อุปกรณ์นะครับ แล้วก็กดไปที่อันที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ มันจะเป็น รอนะครับ แต่คือว่าไฟล์เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ DNG นะครับ นี่ครับ เมื่อเราเพิ่มรูปภาพเสร็จแล้วนะครับ ก็มันจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้คือต้นฉบับของเรานะครับผม ให้เรากดไปที่จุด3จุดนะครับ แล้วก็กดคัดลอกการตั้งค่านะครับ แล้วก็กด ที่หัวมุมนะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะ เอามาวางได้เลยครับ กดที่จุด3จุดเหมือนเดิมครับ วางการตั้งค่านี่ครับ มันก็จะเป็นโทนเดียวกันแล้วครับ เดี๋ยวผมจะวางให้ดูนะครับ 2 3 รูปนะครับผม เราเลือกหลายๆรูปได้เลยนะครับ ให้เรากด 3 รูปนะครับ แล้วก็กดที่จุด 3 จุดด้านบนนะครับ แล้วก็กดวางการตั้งค่า มันก็จะขึ้นว่า วางการตั้งค่าสำหรับภาพถ่าย 3 ภาพ เราก็กดใช้ รอมันประมวลผลนะครับ นี่ครับ นี่เพื่อนผมทักมาครับแล้วก็ นี่ครับ แล้วก็เรากดเข้าไปดูนะครับ นี่ อันนี้ยังไม่วางนะครับ เดี๋ยวเราจะวางกันให้ดูสดๆครับ แล้วก็ถ้าเราจะวางรูปเดียวนะครับ ก็เหมือนกันครับ จุด 3 จุดนะครับ วางการตั้งค่า นี่ มันก็จะเป็นโทนเดียวกันหมดเลยนะครับ ทุกรูปนะครับผม อันนี้ก็เป็นเพื่อนผมเองครับ นางแบบของผม <laughs> สำหรับวันนี้ก็ผมก็ไปขอรูปจากเพื่อนมานะครับ เพื่อจะมาทำคลิปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แจก โทนไว้ให้นะครับ ใต้คำอธิบายด้านล่างคลิปนะครับผม สำหรับวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย